สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะทุกคน วันนี้แม่ชีเอาเห็ดมาให้ก็เลยทำตำเห็ด คือแบบอยากกินมานานแล้วเมนูนี้นะคะ ได้หน่อไม้มาด้วยคุณเขาทำมาให้อย่างดีเลยอร่อยมากอ่ะ คุณดูคุณดู แต่ว่าผักโขมมันยังไม่ได้เป็นยอดเกิดขึ้นเยอะไง ก็เลยเอาอันนี้มาแต่เพิ่นมีอันนี้อยากกินกับอันนี้พอดีเลย เขาทำมาให้อย่างดี อร่อย พรุ่งนี้น่าจะซุปกินเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน ตำเห็ดแล้วก็มีหน่อไม้นะคะ ต้มหน่อไม้นะคะ แซ่บๆไปเลยเมนูนี้ แบบหากินยากมากนะคะ ขอบคุณแม่ชีมากเลยนะคะ ที่เอามาฝาก ท่านแวะมาแป๊บนึงท่านต้องกลับแล้ว หลายคนคงไม่ชอบหรอกเพราะเป็นเมนูนี้กินไม่เป็น มาเพ่น แม่เพนคงไม่ชอบกินหรอก สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะ สวัสดีนะคะ มากินด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บๆเด้อ ทำกับข้าวเริ่มเป็นแล้วสงสัยกำลังเป็นสาวฝึกหัดไว้ ชีวิตแม่ชี ขอบคุณคอมเมนต์นะคะ อร่อย แม่น้อย คุณแม่น้อยจ๋ากินเป็นไหมแม่พร แม่เพนแม่พร แม่ฝนแม่กอบ พี่เทวี พี่นัน พี่นัน หน่อไม้อร่อยมากก็ต้มมาให้อย่างดี อยากกินอะไรก็ได้กินก็โอเคอยู่นะชีวิตนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลย
น้อมมาของจิตใจ ที่เคยมาเกิดมาแล้ว ชาตินี้แล้ว
แซ่บมากเลย น้องปู น้องปูคนสวยสิริภพ น้องเตยคนสวย น้องพึ่งน้อยคนสวยคุณตาน้องภู
น้องเอ๋ยพี่จะกลัวไหม พี่เปรียบชีวันท่านคิดทำลายตน บุญยังมีเย็นไปก็
เมนูคนสวย
มาพบหน้ามนเจ้าเมตตา
ก็ตั้งแต่เช้าเพิ่งกินนี่แหละข้าวเพิ่งกินข้าว ติดงานค่ะติดงานอยู่ก็เลยแบบ คือคุณแม่เพิ่งกลับไปก็เลยแบบว่า
ชิดคอย
สวัสดีจ้า น้องกิ๊กน้องแอนเฮ้ยต้องเรียกเสียกิ๊กเสียกิ๊กกับซอแอน
จะรักบูชาจนชีพวาย
พี่เหมียว นาเตี้ยมาเด้อมาเด้อกุ้งไอ้กุ้ง ท่านผู้บริหารเพื่อนสาว ท่านผู้บริหาร ระดับสูง สุภาพดี ใครเข้ามาคะ สำบายดี
น้องเอ๋ยพี่จะ
หน่อไม้แซ่บๆอ่ะ
เปรียบชีวัน
แซ่บ แซ่บในแบบของฉันนั่นแหละ
ไป
แม่เพน
มาพบหน้ามนเจ้าเมตตา
มากบ มากบ
เคยบอก
มากบ แม่เพียน
ชายใกล้ชิดคอยเยียวยา พอเรา จะ เดินเข้าหา
เพิ่งคืนเมื่อเธอมาฝนจะตก
บูชาจนชี
หนูชอบตักข้าวมาเยอะๆเอาก็ชอบกินใส่ถ้วย ไม่ชอบกินใส่จาน แปลกๆไหม ตั้งแต่ไหนเป็นคนที่ชอบเอาข้าวใส่ถ้วยนะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาคะสวัสดีนะจ๊ะ มากินข้าว มารายงานตัวแล้วนะจ๊ะวันนี้รอบที่3แล้วนะ
พี่จะหาได้น้อง
เขาทำให้ดีดีแม่เบิ่ง สดๆนะเนี่ย หวานมากเลย
ที่เคยอกหักมาแล้ว ว่าอีกแล้วสวรรค์วางเรือ ของผู้สุขใจ คน ร้ายรักไม่ใช่
ผักโขมมันยังไม่ได้เป็นยอดออกมา มันยังไม่เกิดไม่ทันกินอ่ะ
รู้ไหม เจ็บ ที่ชีวัน ท่านคิด คนตาย ไม่รู้ ลืมใครลืมเก่าโรคภัย มาพบหน้ามนเจ้าแม่
เอาวันนี้วันเกิดตัวร้ายเหรอ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้คุณมีความสุขนะ คิดถึงเธอจังเลยอ่ะตัวร้าย Happy Birthday เดี๋ยวขึ้นร้องเพลงให้นะ ขอให้น้องน้อยมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้สุขภาพแข็งแรง ให้การเงินการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปกลุ่มเลย เดี๋ยวจะเข้าไปกลุ่มอยู่นะ แอบดูอยู่ใช่ไหม <laughs> ทำทั้งดีดเตือนขึ้นมาเนาะ เราจัดการให้ ไม่ต้องกังวล สำหรับตัวลายน่ารักเสมอ กำลังใจอยู่ด้านหลัง น้องชนมากินด้วยกันนะคะ น้องชนคนสวยของพี่ พี่โนม เฮียจอมทัพเฮีย ขุนพล มาเด้อ กินเป็นไหมลูกแบบนี้กินเป็นไหมครับ
มาพบหน้ามนเจ้า
มามี กินบ่เป็นดอกนะ เรากินเป็นแต่ซีนเป็นแต่ตอน
ชิด หัวใจ ไม่เป็น ผู้
สิริภพ สิริภพไปใส่น้อยสิริภพแม่ ทุกทีมาดีดีเลยสิริภพ